พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ ติโรกุฑฑสูตร ว่าด้วยเรื่องเปรตที่อยู่ภายนอกฝาเรือน พระพุทธเจ้าตรัสแก่ พระเจ้าพิมพิสารว่า พวกเปรตที่เคยเป็นญาติพี่น้อง มักมารอรับส่วนบุญตามบ้านเรือน ทางสี่แพร่ง ทางสามแพร่ง บ้างยืนพิงอยู่ที่บานประตู เมื่อของเคี้ยวของกินถูกจัดเตรียมไว้แล้ว ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ มีอาหารและน้ำดื่มมากมาย แต่ญาติสักคนก็ไม่ได้ระลึกถึงเปรตเหล่านั้น เพราะกรรมของสัตว์เหล่านั้นเป็นปัจจัย เปรตเหล่านั้นต้องพึ่งพาบุญจากญาติ แต่เมื่อมีเหล่าญาติ ผู้มีเมตตาถวายอาหารและน้ำดื่มแก่พระสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนบุญให้เปรตว่า ขอผลบุญนี้สำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของเรา ขอให้พวกเขาเป็นสุขเถิด เมื่อเปรตได้รับส่วนบุญและได้รับสุขสมบัติ ก็จะอนุโมทนา พร้อมอวยพรขอให้ญาติผู้ทำบุญมีอายุยืน และการทำบุญนั้นย่อมไม่สูญเปล่า หากที่ช่วยให้เปรตได้รับประโยชน์และเป็นสุขแล้ว ผู้ทำบุญก็ได้รับอานิสงส์มากมายเช่นกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัส ในภพภูมิเปรตวิสัย เปรตไม่มีการทำไร่ไถนา เลี้ยงสัตว์หรือค้าขาย และไม่สามารถดำรงชีพได้ด้วยตนเอง ต้องอาศัยบุญจากญาติที่อุทิศให้เท่านั้น ทานที่อุทิศจากมนุษย์โลกย่อมสำเร็จแก่เปรตแน่นอน เหมือนน้ำฝนที่ไหลลงสู่ที่ลุ่ม กุลบุตร ควรระลึกถึงคุณความดีของญาติที่ล่วงลับ และอุทิศทักษิณาทานให้ เพราะการร้องไห้หรือเศร้าโศก ไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ล่วงลับเลย มีแต่การถวายทานในพระสงฆ์เท่านั้น ที่ช่วยให้เปรตได้รับประโยชน์ ทักษิณาทานที่ตั้งไว้ดี ย่อมสำเร็จผลแก่เปรตโดยเร็ว ผู้ทำบุญก็ได้กุศลมากมาย ทั้งเพิ่มพูนกำลังแก่พระสงฆ์ และสะสมบุญไว้อย่างยิ่งใหญ่ ขออธิบายคำว่าทักษิณา แปลว่าของถวายหรือสิ่งที่มอบให้ด้วยความเคารพ หมายถึงทานที่ถวายแก่พระสงฆ์ หรือส่วนบุญที่อุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับ เพื่อเป็นกุศลแก่ผู้รับและเกิดอานิสงส์แก่ผู้ถวาย นอกจากนี้ทักษิณายังใช้หมายถึงของตอบแทนครูบาอาจารย์ เช่นเงินหรือของที่มอบให้แสดงความกตัญญูอีกด้วย